ใส่จมใช่ไหม
<laughs> ปากดีจัง เรือที่ไหน
เรือไตอ่ะ
แต่ถ้าจมแล้วมันจะมาแบบนี้เหรอ
มันจมแล้วไตไม่เกี่ยว
ฮะ ไปดูที่ไหนมา
หมอชิดหมอชิดคนมักมั่ว
อ๋อคลิปเก่าอะเด้
สี่
พอแล้วเนาะ
สี่ปีผ่านมา
แค่นี้เนาะ แค่นี้เนาะ
ราดซอสใส่เลย
เอางี้เนาะ
ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาอย่างนี้เนาะ เอาอย่างนี้เลยเนาะ โอ้โห แม่เจ้าเอ้ยจานนี้เท่าไหร่วะเนี่ย
แปดบาท
โอ้ยแปดบาทมันจะได้กำไรตอนไหนอะลูก ฮะ
ห้าบาท
โอ้โห เอา ถือนู่นไปหาปู่นู่น ไหนดูดิดูดิ ดูดิดูดิ โอ้โห ไปนู่นนู่นไปหาปู่นู่นไป หาปู่นี่น้องไอโฟนครับอยากกินปลาทอด สดสด นั่งลงนั่งลงวางลงเดี๋ยวมันจะไม่ได้กินนะ
เดี๋ยวหล่น
เออนั่งนี่นั่งนี่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวจะไม่ได้กิน เอาเซแล้ว เอาเอาข้าวไหมลูก ฮะ กินข้าวเปล่า จับจานนี่จับจานขึ้นมาให้ดูหน่อยดิให้ เอฟ ซี ที่บ้านเราดูหน่อยนี่ยกขึ้นยกขึ้น ทำหน้าทำหน้าหิวโหยแบบไหน
น้ำลายหกไปแล้วนะ
โอ้ยลุงไต่ก็กลืนน้ำลายว่ะเอากินเลยลูกกินเลยกินเลย
เดี๋ยวน้ำลายหยดไปแล้ว
แม่กินไหมเนี่ย
อืม
กินนะ
คนละตัว
กิน กินก่อนกินก่อนเลยอือ
อืม
อืม อยากกินก็กินไปลูกปลาเราหาได้
ได้ได้
ขอให้บอกมาให้ถึงต้องกิน อร่อยไหม รสชาติเป็นแบบไหน
ร้อน
ฮะปลาปลากับหมูต่างกันปะ ฮะ อร่อยไหม กินเยอะๆหนูหนูต้องไอ้นี่ออกก่อนดิ
ร้อน
เดี๋ยวนะ อือหือเป่าก่อนเออ ไม่เรียกป้ามากินด้วยอ่ะ ฮะ
หมาไปกิน
ฮะ
หมาไปฝากกินอะไร
กินเยอะๆเอาข้าวเปล่าลูก ข้าวมีนะลุงไต่มีนะ ฮะ มันเป็นยังไง
อร่อยครับ
อร่อยอร่อยดิปลามันสด ปลาสดสด ภัตตาคารมันไม่สดแบบนี้นะลูก เชื่อป่ะ ไม่สดแบบที่เราหาได้แบบนี้นะ ครับ มาตกปลาลอยสายนะครับบริน้องก็หิวข้าวนะครับ อืม นะครับย้อนแสงซะหน่อย คนเห็นปะ เห็นตัวเองไหมลูก เห็นตัวเองปะ
ครับ
เห็นนะ มองเห็นปะ มึงไต่มองไม่เห็นนะมันย้อนแสงนะ ป๋าเห็นปะ มันย้อนแสง มันย้อนแสง อืมบรรยากาศ เรียกลุงกับป้าเขากินด้วยดิ อ่าเรียกเขามากินด้วย
ลุงอยู่นู่น
เนี่ยในนี้ก็มี เอฟ ซี เขาดูเราอยู่ เออ เขาดูเราอยู่ที่บ้านนะ เรียกมากินด้วยรสชาติมันเป็นแบบไหนอาหารทะเลอ่ะ อืมมันอร่อยไหม อืมเรียก
ร้อน
<laughs> อร่อยปะ กินเยอะๆลูกกินปลาเยอะๆมันฉลาด นะป่ะ เราจะได้รู้ทันชาวบ้านเขาจะได้ไม่ต้องโดนชาวบ้านเขาหลอก อืม เขาบอกกินปลาเยอะๆมันจะได้ฉลาด แต่ป่ะครูเขาบอกว่า อ่า ปลาบอกว่า
ครูบอกว่ากินปลาเยอะๆได้ เรียนได้
อะไรนะ
ครูบอกว่ากินปลาเยอะๆได้เรียนได้
จะได้เรียนได้ แม่งฉลาดนั่นแหละ แล้วกินหมูว่าฉลาดไหม
ผมเป็นมุสลิม
เหรอไม่กินหมู แล้วกินอะไร
ปลาวัวแมว
เฮ้ยแมวกินด้วยเหรอใครพากินแมว
ไม่แมว
<laughs> นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้น้องเขา ระยองฝนตก เมื่อตึบโอ้ยแดดเปรี้ยงครับ แดดเปรี้ยงเลยไม่ตกนี่ไม่ตกเลยแดดเปรี้ยงนะครับดูบรรยากาศรอบๆอ่ะ ผมกลับหน้าก่อนโอ้ นี่ แดดออกจะเปรี้ยง ตั้งกลางร่มครับนี่ ในป่าร้อนวะ
ร้อนครับ
ผมมองไม่เห็นเลยเนี่ยมันมันเป็นที่อะไรวะ เออมันเงามันบัง นี่หรือไม่ได้เร่งแสงที่แรกก็ไม่รู้นะ ไม่เกี่ยวมั้ง ไม่ได้เร่งแสงเนี่ย เออตัวเองไม่ได้เร่งแสงโทรศัพท์แล้วก็ทำให้ตัวเองมองไม่เห็น อืมระยองฝนตกมืดตึบเลยครับ ครับผม ที่นี่ไม่ตกครับ ในแดดเปรี้ยงเลยน้องเขานั่งอยู่ในร่มนู่นเงาแดด ผมเห็นอยู่ครับนู่นก้อนนู่นก้อนนู่นในในในผมส่องไป
อย่าลอง
เห็นนะ น่าจะเป็นก้อนนั้นแหละเนาะ
แต่มีลูก
อืมที่นี่ไม่มี เนี่ยก้อนดำๆนู่นน่ะ
ปลาตัวนี้อร่อยเลยครับ
ฮะ
ปลาตัวนี้อร่อยเลยเหรอครับ
อร่อย เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาอี ปลาเหลืองทิพย์อินทรี
ปลาเหลืองทิพย์อินทรีย์ที่ไหนไปอ่านชื่อคลิปแอบไปดูคลิปไต่ดิน่ะ ปลาเหลืองกะลีซี
ปลาเหลืองกะลีกะหรี่
อืมกะลีซี อร่อยไหมลูกอร่อยกินเยอะๆ เดี๋ยวเราจะไปขับเรือกันต่อเดี๋ยวไปหาปลากันต่อทีนี้ตกปลาแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะไปตกต่อ
เออไม่มีเวลาแล้วนะมันจะเที่ยงแล้วนะครึ่งวันแล้วนะ อืมทีนี้ไม่เล่นนั่นนะเอากิ่งแล้วถ้าลุงไต่ติดเครื่องเอากิ่งแล้วนะ
ดูสัตว์ มา
กินก่อนหนูว่า
ผมไม่เมาเรือครับ
เออไม่เมากินให้อิ่มก่อน
เดี๋ยวขึ้นรถเราไปออก
นะ
ไม่เมาเรือมาขึ้นรถเราไปออก
อืม
ออกบนรถ
นะครับอืม จะมี อืม โอ้ อร่อยนะ
ใส่แดง
อืม นะครับสายแดง
ตรงนี้หน่อย
ปลาเหลือง
ไปเรือ
นี่สุดยอด อืม ชีวิตสัมผัสชีวิตทะเลก็แบบนี้นะครับ นะ สดๆหาเองเป็นไงลูก
มีข้าวอย่างเดียวก็ไม่อดแล้ว
เป็นไง
อ๋อเหรอครับ
อร่อย สมกับใจอยากไหม อ่าคราวที่แล้วปัญหาเราเกิดขึ้นเพราะว่า เป็นไร
แก๊สพังครับ
แก๊สพัง มาคราวนี้ถอนตัวใหม่ <laughs> ลุงไต่กลัวแก๊สหมดกลัวเขาจะมาเปลี่ยนแก๊สใหม่ อืม
แกต้องมาเปลี่ยนให้เราแกก็หมดก็มาเปลี่ยนให้เราเราเปลี่ยน
<laughs> เออเขาเปลี่ยนให้เรา ครับบรรยากาศรอบๆนะครับอืม ครับไม่ได้ไกลบ้านอะไรมากนะครับ พี่น้องไอโฟนเขาหิวข้าวอยากกินปลา นะครับจัดให้หน่อย เนี่ยลูกเสียดายของ อืม อืม เสียดายของปลาที่เราหาได้เองอ่ะมันสด
อยาก
อืมมันไม่ยากหรอกหาไม่ยาก แต่เวลาเราต้องกินกินให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราหา เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่ว่ากินทิ้งกินขว้าง อืมคนอื่นเขาก็อยากสัมผัสแบบเราเลยแต่ไม่มีโอกาส เนื่องจากว่าเขาอยู่ไกล
นี่ครับ นี่ครับเทียบเลย
<laughs> เขาให้หนูกินก่อนไง เออหนูกินอิ่มแล้วก็จะได้ ปู่ก็จะได้กินมั่งให้หนูกินไปก่อน
แล้วก็ปลาหนึ่ง
อืม ปลาอยู่นู่นลงอยู่นู่นเอาก้างไหนก็ทิ้งลงน้ำไปเลยลูกปลามันจะได้กินต่อไปครับอย่าไปวางในจานที่นั่นมันเออ ใช่ใช่เอาทิ้งลงน้ำไป พวกปลาพวกนี้มันจะกินเศษก้างอะไรที่เรากินเหลือๆนั่นแหละ อืม
ปลาเหลืองเพชรอินทรี ปลาเหลืองเพชรอินทรีปลาเหลือง
ดีครับเห็นน้องเขากินแล้วอืมน่าอร่อย อ่ะ ไงนั่งลงนั่งลงเดี๋ยว นั่งดีหำออกนะออกสื่อไม่ได้นะ อายสาวนะ เดี๋ยวถ้าไลฟ์สดไปครูเขาจะเห็นไหมเนี่ย ฮะ ครูเขาจะเห็นปะบอกครูไว้ว่าไง ฮะ
ผมขอไปสมัยสารครับ
พอไปแสมสารไปเพื่อที่ว่าไปทำอะไรครูเขาถามไหม และหนูตอบเขาว่าไง
ตกปลา
ไปตกปลา ครูว่า
ไม่ไป
ให้ป่ะ ครูไม่ได้บอกว่าเอามาฝากคุณครูด้วยนะ
นี่ครับ
บอกเหรอ บอกว่า
ครูปุ๊กบอกว่าขอเอา เอาปลาเก๋าหนึ่งตัว
<laughs> โอ้ยมีสั่งปลาเก๋าหนึ่งตัวด้วยเหรอ ครูเลยนะครูปุ๊
ครูปุ๊กครับ
<laughs> แล้วคิดว่าจะเอาไปฝากคุณครูไหม เออแล้วตกได้ยังตัวเองอ่ะ ตกได้ยัง
หนัง
ยังจะได้เนาะปู่เขาตกได้เขาก็ไม่ให้นะของใครของมัน นะลุงเขาตกได้ป้าเขาตกได้ก็ตัวใครตัวเผือกแล้วงานนี้ อืม
ผมให้ปลานกแก้วเลย
อยู่กับเด็กๆนี่ครับสนุกดี อืม เขาจะได้อ่านะครับ นี่ได้ความคิดที่ดีนะครับเออ ได้คำแนะนำดีๆนะครับเดี๋ยวเขาก็ไปปรับตัวเอาในวันข้างหน้า อร่อยไหม ทีนี้ไปคุยกับเพื่อนได้เดี๋ยวไอ้กูไปทะเลได้กินปลาอร่อยอร่อย
ไม่ได้หรอใช่ใช่
อ่า จำชื่อปลาได้ไหมอ่ะ
ปลาเหลือง
เหลืองอะไร เหลืองกับลีซี
เหลืองกะลีซี
อ่า แล้วก็
ปลาชื่ออะไร
อืม
ปลาชื่อ
เดี๋ยว
เหลืองกะลีซี
เออถ้าเราไม่รู้ชื่อชื่อปลาแล้วเอาไปฝากคนอื่นแล้วก็บอกคนอื่นเขาไม่ถูกอีก กินน้ำลายลุงไต ไหลออกข้างหมดแล้วนะ กินหน้าอร่อย ปู่ก็หิวแล้ว
เค็มครับ
ฮะ
เค็ม
เค็ม
ก็มันในทะเลก็เค็ม
ล้างมือป่าวะ ฮะ
ซอสครับ
<laughs> เอาเอาไม่มีอะไรหรอกนะให้ เอฟ ซี ทางบ้านเราเห็นนะการใช้ชีวิตในเรือมันเป็นแบบนี้แหละ อ่ะง่ายๆไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปตกปลากันต่อรอลุ้นในคลิปตอนเย็นนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิป เอ้าทำไง
สวัสดีครับ
อืมฝากติดตามน้องไอโฟนด้วยนะครับ
ครับ
นี่บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นเนาะในคลิปดีกว่าว่าน้องไอโฟนจะได้ปลาป่ะ เฮ้ยอ่าฝากติดตามช่องไหน
ช่อง หมอชิตคนมักม่วน
มั่ว
มั่วเหรอม่วน
ม่วนคนมักม่วนครับ
อ่าแล้วก็มีช่องทางอะไรอีกบ้าง
หมอชิต Facebook
ชื่อ
หมอชิต
<laughs> จำได้แต่หมอชิตอะไรลูก อ่ะ ให้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูได้นะครับผมจะมีเรื่องราวอะไรขำๆกับน้องไอโฟนอีกเยอะครับอ่ะวันนี้ก็จะเล่นกันม่วนกรุ๊บแหละวันเนี้ย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวไปดูในคลิปตอนเย็นเราดีกว่าอ่ะ บ๊ายบายอีกรอบหนึ่ง ต่อไป
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ